โดนบ่พี่น้องครับ โอ้โดนครับโดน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  สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมาอีกแล้วครับมาตอนกลางค่ำกลางคืนพี่น้องผม มาจอบเออมาจอบเพราะว่า มาไต่ปลาครับมืดๆครับ อ่าเดี๋ยวจังไดยังถ่าติดตามรับชมเบิ่งครับว่ามื้อนี้บ่าวไก่แท่งผู้เดียวสิเป็นจังไดสิหมานบ่สิมีปลาให้บ่าวไก่ได้แท่งบ่ จังถ่าติดตามรับชมเบิ่งครับ ไปครับพี่น้อง บ่โดนครับ อืม อ้าวโดนครับ โดนครับหนึ่งแต้ม ปลาซอนครับ ติดตามกันดีครับผม โดนครับ โดนครับพี่น้องผม ปลาซ่อนครับ นี่ โดนครับใส่สวยๆอีกแล้วครับผม สวยๆครับ ตามขึ้นมาสับเอาครับพี่น้อง จอดเรือไว้ปลามันขึ้นมานะครับ ปลามันแล่นขึ้นมาทั้งโคก ตามมาซับเอา แต้มที่สองครับ ถ้าที่ตามกันอีกครับผม สับแล้วครับพี่น้องผม มาลุ้นกันครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้เป็นปลาบูครับ เปิดปลาบูใส่สวยๆอีกแล้วครับพี่น้องผม เป็นปลาบู ปลากับพ่อมีอยู่ครับพี่น้องผม ไปครับถ้าติดตามกับเบาไก่กันอีกครับเดี๋ยวเอาปลาเก็บก่อนครับพี่น้องผม โดนป่ะพี่น้องครับ โอ้โดนครับโดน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  ปลากระสงครับปลากระจน นั่นโอ้ยใส่ไงครับ ใส่ตัวใหญ่ๆเป่งๆเลยครับผู้ละ ปลาติดตัว โอ้ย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  โอ้ยหลุดแหลมพี่น้องผม ไปแล้วครับ หลุดไปเลย จะไปทางไหน โอ้ยตัวใหญ่ครับ มาไกลซับแล้วมัน ดิ้นขาดแหลมไปเลยครับพี่น้องผม โอ้น่าเสียดายครับ ไปถ่ายติดตามกันอีกครับผม บ่าวไก่ซับปลาบูครับพี่น้องผม นี่ใส่งามครับ ปลาบูครับพี่น้องผม ใส่สวยๆครับ เนี่ย บ่าวไก่ขออนุญาตเก็บก่อนครับถ้าติดตามรับชมกันไหมครับผม ปลากระไทยครับพี่น้องผม สวยๆครับ โอ้ ใส่ไงครับปลาขาวไทย ปลากระไทยก็เอิ้น ถ้าติดตามรับชมกันอีกครับ โดนครับ โดนครับโดนโดนโดน โดนเต็มเต็มครับ อืม ไอช่อนครับ สวยๆเลยครับ อีกหนึ่งแต้ม โอ้ ติดตามรับชมกันดีครับ เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งแต้ม ติดตามกันอีกครับผม น่า สวยสวย สวยๆอีกแล้วครับ หนึ่งตัว ติดตามกันดีครับ กับผมพี่น้องสรุปรายได้กันครับ นี่ บ่าวไก่มาแทงผู้เดียวครับพี่น้อง กับพ่อได้อยู่ครับพ่อได้อยู่ แท่งถือแท่งบ่แท่งผิดตั้งเถื่อกับไทยทำให้พี่น้องเบิ่งบ่ทันครับพี่น้อง มาเบิ่งผลไรผลผล รายได้ของบ่าวไก่ นี่ครับ โอ้สวยๆงามๆปลาตัวนี้บ่าวไก่เก็บเอาครับ เหลือขี่ปากปลาสะโดดอกครับพี่น้องผมนี่ สะโดกัดเพิ่นนะครับขาด แต่ว่าเพิ่นก็ยัง สดใสอยู่ครับพูดอะตัวใหญ่เลยครับปลาตัวนี้ ถือปลาชะโดกัดครับ นี่ อันนี้คือปลามองบ่อไก่ครับ ปลามองปลาตอง ตัวนี้จึงเป็นรายได้ที่การ สับปลาครับปลาบูกระโดนสับ เจ้าบูหนึ่งบู นี่รายได้ของบ่อไก่ครับพี่น้องผม พอได้อยากได้กินครับนะ สวยๆงามๆอยู่ครับ นี่ พอได้อยู่ครับ นี่ พอได้กินครับพี่น้องผม บ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นะครับ ว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยังเนาะพี่น้องติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่บ่าวไก่กับขอบคุญขอบคุณพี่น้องผมไม่หลาย สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆสุขขู่สุขคนเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าฝากพี่น้องติดตามบ่าวไก่นำเด้อว่าบ่าวไก่สิพาพี่น้องไปเฮ็ดหยังไปหาหยัง ฝากพี่น้องเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่นำเด้อครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ